สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ TechLifeNow อยู่ผมเต้ยอีกแล้วนะครับผมแน่นอนคลิปนี้เรามาพูดถึงเจ้าตัวนี้กันนะครับ กับ 11T Pro เนาะก็หลายๆคนน่าจะเห็นกันไปแล้วกับที่ผม test ในส่วนของกล้องนะครับผมหรือว่าทดสอบในส่วนของเกมกันไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับช่องของเรานะผมทำคลิปแยกทั้ง 2 อย่างในส่วนของกล้องและเกมไปแล้วเนาะใครยังไม่ดูเนี่ยกดที่มุมขวาบนได้เลยนะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมเป็นการที่ว่าจะพาคุณไปดูในส่วนของการ test กล้องและเกมนะครับผมว่าเอ้ยผม test แล้วอะไรยังไงเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวในนั้นผมจะสรุป 2 ส่วนตรงนั้นไว้นะครับผมจะได้ละเอียดไปเลยเนาะแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะเน้นในการ test แล้วก็รีวิวแบบทั่วๆไปที่ผมได้ใช้งานในชีวิตประจำวันเรื่องแบตเตอรี่หน้าจออะไรต่างๆแบบนั้นมากกว่านะครับผมแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยอีกทีนึงนะครับผมก็ถ้าคุณยังไม่ได้กดติดตามหรือว่าเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เราคลิปแรกเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆของเราเนี่ยฝากกด Subscribe กันสักนิดหนึ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดกิจกรรมแจกของฟรีดีๆถ้ามีในอนาคตเร็วๆนี้นะผมรวมถึงในส่วนของ การที่ว่าเราจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะผมก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ สำหรับส่วนแรกที่เราจะมาพูดถึง 11T Pro นะผมนั่นก็คือในเรื่องของจอนั่นเองจอตัวนี้เป็นอะไรยังไงบ้างเนี่ยไปดูกันเลยครับสำหรับหน้าจอของ Xiaomi 11T Pro นะครับผมมาพร้อมกับขนาด 6.67 นิ้วเนาะมีความละเอียดอยู่ที่ 1080p นะครับเป็นจอแบบ AMOLED นะครับผมก็เรียกว่าเป็น AMOLED ที่ค่อนข้างสีสวยเลยทีเดียวนะแล้วก็ contrast ของตัวหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ 5 ล้านต่อ 1 เลยทีเดียวนะผมทำให้การแสดงผลต่างๆเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับผมแล้วก็รวมถึงจอเนี่ยยังเป็นจอแบบ 120 Hz ด้วยนะครับผมก็เรียกว่าลื่นๆ touch แบบสนุกกันเลยทีเดียวนะครับผมเพราะว่า touch sampling rate เนี่ยเขามาที่ 480 Hz กันเลยทีเดียวนะครับประมาณ 2 เท่าของตัวจอเลยนะก็ทำให้การ touch อะไรต่างๆเนี่ยตอบสนองได้ดีกับความเป็น 120 Hz ของจอตัวนี้นะครับแล้วก็รวมถึงการรองรับเนี่ยจะรองรับมาตรฐาน HDR10 แล้วก็ในส่วนของ Dolby Vision อีกด้วยนะครับต่อมากับการดีไซน์นะผมเรียกว่าตัวนี้เนี่ยมีการดีไซน์ที่ค่อนข้างทำได้ดีนะผมดีไซน์ตามยุคตามสมัยเลยทีเดียวแล้วก็กล้องหน้าเนี่ยเป็นการเจาะรูตรงกลางจอนะผมเรียกว่าก็ ยุคสมัยนี้เขาก็ทำกันแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมไม่เจาะกลางก็เจาะทางซ้ายอะไรเป็นแบบนั้นแล้วก็มีฟิล์มติดมาให้ด้วยนะครับสำหรับ 11T Pro ถัดมาที่ด้านข้างของตัวเครื่องกันบ้างนะผมด้านข้างของตัวเครื่องทางด้านขวาเนี่ยจะมีในส่วนของปุ่มเพิ่มลดเสียงนะผมถัดลงมาทางด้านใต้เนี่ยจะเป็นในส่วนของปุ่ม power เนาะซึ่งปุ่ม power ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นที่สแกนลายนิ้วมือด้วยเช่นกันนะครับด้านใต้ของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นแบบพอร์ต USB Type C 1 พอร์ตนะผมเอาไว้ชาร์จแบตโอนถ่ายข้อมูลต่างๆเนาะแล้วก็จะมีถาดใส่ซิมอยู่ทางด้านซ้ายของพอร์ต Type C นะครับรวมถึงลำโพงอีกด้วยซึ่งลำโพงเนี่ยนอกจากด้านล่างนะผมก็ยังมีด้านบนอีกนะครับผมรอบนี้เนี่ย 11T Pro เนี่ยไม่ได้ทำการรวมลำโพงในส่วนของการสนทนากับลำโพงในการส่งเสียงแล้วนะครับผมก็ทำให้เสียงอะไรต่างๆเนี่ยดียิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะไปพูดกันในส่วนถัดไปนะครับแต่ว่าการที่ว่าเขาแยกแบบนี้เนี่ยก็ทำให้ดีไซน์ทำได้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับถัดมาที่ฝาหลังกันบ้างนะครับผมฝาหลังเนี่ยเป็นตำแหน่งของการวางกล้องตัว 108 ล้านที่ทาง 11T Pro เขาโฆษณาเลยนะครับผมใครที่ยังไม่ดูในส่วนของการรีวิวกล้องเนี่ยสามารถกดดูที่มุมขวาบนได้เลยนะครับผมแล้วฝาหลังตรงนี้เนี่ยทำมาจากในส่วนของกระจกแบบแข็งๆนะครับผมทางมี่เนี่ยเขาไม่ได้บอกมานะครับผมว่าเอ้ยตัวนี้เนี่ยมันเป็น Gorilla Glass เท่าไหร่อะไรยังไงนะผมแต่ว่าเป็นกระจกแข็งที่มีการทำลายไว้นะครับผมถ้าลายเนี่ยให้นึกง่ายๆเนี่ยก็เหมือนการเอากระดาษทรายไป ขัดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมมันจะเป็นลายสไตล์ประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็มันจะอยู่ภายใต้กระจกเวลามันสะท้อนแสงอะไรต่างๆเนี่ยก็มีความมันวาวแล้วก็การสะท้อนแสงเนี่ยทำได้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวครับในส่วนของลำโพงที่เราพูดกันไปเล็กน้อยเมื่อกี้แล้วนะผมสิ่งที่น่าสนใจสำหรับลำโพงตัวนี้เนี่ยก็คือเขาเป็นลำโพงคู่นะครับผมไม่ได้เป็นการรวมในส่วนของช่องการฟังเสียงโทรศัพท์เป็นลำโพงอะไรแบบนั้นแล้วนะครับผมเขาแยกไว้ที่ด้านบนและด้านใต้ของโทรศัพท์เลยนะครับสำหรับคุณภาพเสียงและมิติของเสียงเนี่ยเรียกว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมเพราะว่ามีการจูนเสียง by Harman Kardon ด้วยนะครับผมรวมถึงการย้ายตำแหน่งเนี่ยอย่างที่บอกไปนะผมทำให้เสียงเนี่ยออกมามีมิติมี detail ต่างๆที่ทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมซึ่งการที่เขาดีไซน์ออกมาแบบนี้เนี่ยก็เรียกว่าทำให้ 11T Pro เป็นมือถือที่ผมชอบลำโพงตัวต้นๆเลยก็ว่าได้นะผมเพราะว่ามันมีในส่วนของการที่ว่าเขาแยกตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วทำให้คุณภาพเสียงที่ส่งออกมาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมในส่วนของย่านกลางย่านแหลมเนี่ยมีรายละเอียดที่ค่อนข้างครบนะผมฟังออกมาเนี่ยทำได้สนุกแล้วก็เบสเนี่ยเรียกว่ามีความเป็นลูกแบบชัดเจนดีในระดับหนึ่งเลยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยคือลำโพงของมือถือราคาหมื่นกลางๆเพียงเท่านั้นนะผมเรียกว่าผมเลยชอบมากๆเลยนะผมในราคาเท่านี้กับการที่ได้ลำโพงแยกแบบนี้นะครับทีนี้มาถึงในส่วนของระบบการสั่นกันบ้างนะผมเรียกว่าตัวนี้เนี่ยระบบการสั่นเนี่ยเป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายมากๆนะผมเพราะว่าใน 10T Pro ปีที่แล้วเนี่ยผมชอบระบบสั่นของ 10T Pro มากนะผมทำได้ค่อนข้างแบบพรีเมียมแล้วก็รู้สึกถึงความเป็น flagship มากกว่าความเป็นแบบมือถือในราคาหมื่นกลางเนาะแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ย 11T Pro เนี่ยเขากลับไปใช้มอเตอร์แบบคล้ายๆถ้าให้ความรู้สึกเนี่ยใครที่ดูคลิปนี้แล้วใช้แบบ Poco F3 อะไรแบบนี้เนี่ยมันมีความเป็น Poco F3 มากนะมันรู้สึกแบบป้องป้องแป้งแป้งอะไรแบบนี้นะผมมากกว่าการที่ว่ามันจะรู้สึกถึงความเป็นมอเตอร์ที่ว่ามันใช้ใน flagship อะไรเป็นแบบนั้นนะผมทำให้เวลาการใช้งานเนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบ รู้สึกขัดใจนะผมเพราะว่า 10T Pro เขาทำไว้ดีเนาะพอรุ่นน้องเขาออกมาเนี่ยพอมันมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะดีได้กว่านี้นะอะไรเป็นแบบนี้ซะมากกว่านะผมแต่ก็ได้เข้าใจคำว่า cost แล้วก็ในส่วนของการที่เขาจะต้องทำราคาให้มันอยู่หมื่นกลางอะไรเป็นแบบนี้เนี่ยก็อาจจะยากนะผมถ้าจะยัดทุกอย่างมาดีหมดเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยกับการสแกนลายนิ้วมือนะครับผมก็แน่นอนว่ายังไม่ใช่การฝังไว้ใต้จออีกเช่นกันนะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นการลด cost อีกเช่นเดียวกันนะครับผมแต่ว่าในการใช้งานเนี่ยต้องบอกว่าตอนแรกผมไม่ค่อยชินเนาะเพราะว่าในส่วนของปุ่มการสแกนลายนิ้วมือของในส่วนของ 11T Pro เนี่ยเขามีปุ่มอยู่ที่ปุ่ม power นะครับผมแล้วก็ปุ่ม power เนี่ยไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดแบบ Poco X3 เนี่ยก็เรียกว่าตรงนั้นเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างใหญ่นะครับผมเวลาสแกนเนี่ยมันก็เลยง่ายเนาะแต่ว่าสำหรับ 11T Pro เนี่ยตอนแรกผมไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่แต่พอปรับตัวได้แล้วเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับผมในส่วนของความเร็วนะครับก็เหมาะสมกับราคาดีแล้วก็พอมันชินแล้วเนี่ยมันก็ทำให้การสแกนเนี่ยไม่ได้ลำบากอะไรมากนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับผมนั่นก็คือในเรื่องของซอฟต์แวร์อย่าง MIUI เนาะจากที่ผมใช้มาเดือนกว่าๆเนี่ยก็มีการอัปเดตไปถึง 3 รอบแล้วนะครับผมจนมาถึงเวอร์ชัน 2.5.7 แล้วเนาะเรียกได้ว่าตอนแรกๆเนี่ยไม่ไหวเลยนะครับผมโดยเฉพาะตอนเปิดเครื่องมาครั้งแรกเนี่ยตอนยังไม่อัปเดตเนี่ยแบตไหลแบบโอ้โหผมนึกว่าคนเอาน้ำไปเทนะครับผมแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยก็เรียกว่ามีการปรับปรุงมา 2-3 รอบเนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นมากๆแล้วนะครับผมในส่วนของว่าที่ผมพูดไปในคลิปการทดสอบเกมเนี่ยในส่วนของความร้อนแล้วก็ในส่วนของการ drop แสงเนี่ยก็ทำได้ดีขึ้นแบบเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบั๊กต่างๆเนี่ยที่อยู่ใน MIUI เนี่ยก็ค่อนข้างแก้ไปแล้วในระดับหนึ่งนะผมเรียกว่าถ้าอัพอีกสักทีนึงแก้บั๊กต่างๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ในจุดที่ว่าค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวครับสำหรับในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผม 11T Pro เนี่ยเขาให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมเลยทีเดียวนะผมก็เรียกว่าค่อนข้างเยอะเลยเนาะแล้วก็ในการใช้งานเนี่ยผมจะเปิดเป็น power save mode บวกกับโหมดจอ 120 Hz นะครับผมก็เรียกว่าอยู่ได้ค่อนข้างแบบเต็มวันเลยนะแบบเช้าถึงเย็นอะไรเป็นแบบนี้เนี่ยก็สบายๆทำได้แน่นอนนะครับผมแล้วก็ในการใช้งานเนี่ยถ้าคุณรู้สึกว่าแบตมันหมดนะครับผมแล้วก็จะต้องรอนานเนี่ยตัวนี้รอไม่นานแน่นอนนะครับผมเพราะว่า 11T Pro เนี่ยเขาให้หัวชาร์จและรองรับการชาร์จแบบ 120 วัตต์มาในกล่องเลยนะครับผมก็เรียกว่าตัวนี้เนี่ย 20 นาที0ถึง100 เต็มเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าคุณมีเครื่องสำรองที่ไม่รองรับเทคโนโลยีนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นว่าเครื่องสำรองทำคุณหงุดหงิดไปได้เลยนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นเครื่องหลักเนี่ยผมว่าสบายหายห่วงไม่หงุดหงิดแน่นอนนะครับก่อนจะไปถึงสรุปเนี่ยผมจะให้ดูรายละเอียดคร่าวๆในส่วนอื่นกันบ้างนะครับผมตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ Snap 888 นะครับผมก็เรียกว่าเกือบจะเรือธงที่สุดในปีนี้แล้วเนาะเพราะว่ามันมี 88 plus ออกมาตอนหลังนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวที่ผมทดสอบเนี่ยจะเป็นตัว RAM 8 ROM 256 นะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 29,990 บาทนะครับผมแล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยที่ในส่วนของความจุเขาจะลดลงมาหน่อยนะครับผมเป็นตัวราคากลางกว่าเดิมนะครับผมเรียกว่าหมื่นกลางๆกว่าเดิมเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ RAM 8 ROM 128 นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 16,990 บาทนั่นเองนะครับในส่วนของสเปคอื่นๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของการที่รองรับ Wi-Fi 6 นะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับ Bluetooth 5.2 นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวกล้องเนี่ยเป็นกล้องหลักที่ 108 ล้านพิกเซลในส่วนของกล้องหลังนั่นเองนะครับและนั่นก็คือทั้งหมดของ 11T Pro นะครับผมก็เรียกว่าเป็นมือถือที่ค่อนข้างแบบผมว่าก็ตอบโจทย์นะสำหรับการที่ว่าคุณหามือถือราคาหมื่นกลางๆถ้าซื้อตัว 128 กิกเนาะก็ค่อนข้างแบบครบครันนะครับผมสเปคก็เรียกว่าท็อปแหละมันคือ flagship แหละครับแล้วก็ในส่วนของกล้องเนี่ยก็ให้ 108 มาก็แน่นอนถ่ายออกมาแบบคมชัดแน่นอนนะครับผมจอเนี่ยก็ดีเนาะ120 เฮิร์ตซ์ด้วยได้ชาร์จ 120 วัตต์อีกคือมันแบบ เรียกว่าแบบมันก็สุดคุ้มแล้วเนาะในราคาแบบ 16,000 อะไรเป็นแบบนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าคุณซื้อในส่วนของ ROM เพิ่มเติมเนี่ยก็20,000 นิดๆเท่านั้นนะครับผมก็เรียกว่าค่อนข้างคุ้มค่าเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าจะให้ผมพูดถึงจุดติเล็กๆน้อยๆที่ก็ยังเจออยู่นะครับผมนั่นก็คือเรื่องของความร้อนแล้วก็การ drop ของแสงจอนะครับผมตรงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะอัปเดตมา3ครั้งแล้วก็ตามนะครับผมแต่ว่าการใช้งานเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ drop ไวไปสักนิดนึงนะครับผมขนาดแบบใช้งานโซเชียลธรรมดานั่งดู Disney Plus อะไรต่างๆเนี่ยแป๊บๆมันก็ drop แสงไปเฉยๆเลยทั้งที่เครื่องไม่ได้ร้อนขนาดนั้นนะผมว่าอนาคตเนี่ยคงจะต้องรอเขาอัปเดตออกมาว่าเอ้ยร้อนจุดนี้เนี่ยมันไม่ร้อนสุดขนาดเล่นเกมเนี่ยไม่ต้อง drop ก็ได้นะอะไรแบบนี้ซะมากกว่านะผมแต่ว่าก็ค่อนข้างปรับปรุงขึ้นมาได้ดีกว่าเดิมประมาณนึงเนาะเพราะว่ามัน drop ช้าแล้วก็ร้อนแบบช้าขึ้นเล็กน้อยนะครับผมไม่ได้เป็นแบบว่าดีขึ้นขนาดที่ผมหวังนะผมแต่ก็มีการปรับปรุงขึ้นมาก็ต้องรออัปเดตแบบอาจจะครั้งที่4ครั้งที่5น่าจะโอเคกว่านี้นะครับผมแต่ว่าโดยสรุปรวมเนี่ยผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์ทุกการใช้งานถ้าคุณจะถ่ายรูปเล่นเกมโซเชียลมันก็ได้ทั้งหมดนะผมกับแบต 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็น้ำหนักที่ค่อนข้างเบาแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยแล้วก็ราคาหมื่นกลางๆเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ตอบโจทย์ตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะผมสำหรับ Xiaomi 11T Pro โดยประมาณนี้กับ TechLifeNow นะผมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันไว้ด้วยนะครับผมหวังว่าเจอทุกคนในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ